บวชมาทั้งทีอดดูว่ามันเป็นไงความหิวถ้าเผื่อเรา เป็นฆราวาส เราจะได้รู้จักว่าความหิวนั่นคืออะไร ความยากจนของพี่น้องประชาชนเมื่อเราได้เป็นหมอแล้วเราจะรู้ได้ว่าความหิวนั่นคืออะไร เราจะได้รู้ตัวของเราเป็นเครื่องวัด เออสมัยเรา อดอาหารไม่ได้กินอาหารหลายๆวันเนี่ย มี ความลำบากยังไงทุกข์ยากยังไงหิวโหยอย่างไรเนี่ย เราจะได้รู้ อย่างหลวงพ่อเหมือนกัน อยู่ในฐานะอย่างนี้ดู รอบด้านเหมือนกันดูก็ทั้งหมูป่าพวกลิงพวกค่างพวกสัตว์ป่าที่มาอาศัยในวัดไม่ใช่อาศัยแล้วเขามาอยู่ก่อนเราต้นตระกูลของเขามาอยู่ก่อนเราเรามาอายุมาอยู่ มาไล่เขาออกก็ว่าได้ มนุษย์ไม่ใช่หลวงพ่อนะมนุษย์เข้ามาแล้วก็เบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ กินเป็นอาหาร เกือบจิบหายวายพวงไปหมดพอหลวงพ่อมาแล้วก็พยายามปกป้องทำรั้วขึ้นมา สัตว์ทั้งหลายก็ได้พึ่งพาอาศัย อย่างที่พวกเราเห็นเนี่ยนะอยู่ข้างนอกไม่มีหรอกสัตว์อย่างนี้ มีแต่อยู่ในวัด อย่างปลาอยู่ในคลองเนี่ยก็เยอะแยะเต็มไปหมด ปลาก็มาก สัตว์สัตว์ทั้งหลายพวกลิงพวกค่าง นก ร้องให้พวกเราได้ยินเนี่ยก็คือเป็นนกป่าทั้งนั้นแต่ในเมื่อเรา พึ่งพาอาศัยกัน หลวงพ่อเองก็ได้บอกให้พระถ้าหากว่าพวกอาหงอาหารพวกมงพวกมันถ้าหากว่าดูแล้วมันขาดเหลือขาดตก ก็ให้สั่ง เพื่อเลี้ยงสัตว์ได้ แต่ตามไม่จริงพระบางทีก็ได้กระตุ้นเตือนเหมือนกัน ตามไม่จริงก็น่าจะคิด ได้แล้วล่ะขนาดไหนจะพอเหมาะ กี่วัน แต่ตามไม่จริงหลวงตามหาบัว ให้คติท่านก็บอกว่าอย่าให้มัน อิ่มจนเกินไปนะ ถ้ากินอิ่มเกินไปมันก็ขยายพันธุ์เร็ว ก็ทำให้ มันดีแต่ว่าอดเกินไปก็ไม่ดี ให้มันพออยู่ได้ ตามอัตภาพอย่าให้มันหิวจนเกินไปนะถ้าสรุปแล้วก็คือความเป็นธรรม ความเป็นธรรม เราก็ เสียสละ จตุปัจจัยซื้อมาให้มันกิน มันก็อย่าให้มันอิ่มจนเกินไป ไม่ใช่ว่าจะลากท้องออก มันก็ให้มันอยู่ได้ แต่ถ้ามันหิวเกินไป มันก็ไม่เป็นธรรม อันนี้ก็ พยายามหลวงพ่อพยายาม บอกกล่าวพระเหมือนกันแต่จะให้หลวงพ่ออย่างดึกทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ อย่างปลาในสระก็เหมือนกันหลวงพ่อก็ได้ เตรียมอาหาร ปลามาไว้เหมือนกันนี่ก็ไม่ได้เอาอาหารให้หลายวันแล้ว อาหารปลาก็สั่งมาไว้ สำหรับเลี้ยงพวกปลา ในน้ำ แต่ปลาอยู่ในคลองไม่มีหาปลาคลองเนี่ยเพราะว่ามัน มีธรรมชาติอยู่ธรรมชาติแต่ว่าในสระเนี่ยน่าสงสารมันเหมือนกันขอบไม่มีอาหารจะกิน อันนั้นก็ต้องได้ดูดูแลๆได้เลี้ยงเพราะงั้นหวานให้เป็นบางครั้ง ให้มันมีอยู่มีกินบ้างแต่เมื่อวานเนี่ยก็เนี่ยให้เจ้าอ้วนกับเจ้าเล็ก ไปเอาเกลือจากอำเภอบ้านดุงทราบข่าวเอามาตันกว่ามั้ง ตันห้าเหมือนกันเกลือเอามาทำไม แต่ก่อนหน้านี้ก็ มีกรมปศุสัตว์ จังหวัดเขาเอาเกลือแร่ ธาตุเกลือแร่มาให้ เหมือนกับก้อนอิฐเนี่ยสีแดง แต่มันเป็นเกลือแร่สำหรับให้พวกสัตว์ทั้งหลาย มาแล้วก็มันก็มาเลียเลียเลียกินแล้วก็ให้มัน มีธาตุเกลือมีอะไรเพราะ มันมีเกลือแร่อยู่ในนั้น เราเขาเอามาให้อยู่ นานพอสมควรพอช่วงหลังๆนี่ก็เศรษฐกิจไม่ดียังไงก็ไม่รู้เราก็ขาดการติดต่อไป แล้วก็ไม่ได้เอามาให้ ทีนี้ก็ ดูดูแล้วพวกลิงขนก็หลุด ร่วงมาก หมูป่าก็เหมือนกันเห็นแล้วก็บางตัวก็ขนหลุดร่วงมากมันคงจะขาด เกลือแร่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะในวัดของเราไม่มีพวกเกลือแร่นะไม่มีเกลือไม่มีแต่ก่อนก็มีอยู่ที่สระน้ำนั่น แต่ถามคนเข้าคนแก่เขาว่ามันเป็นโป่งว่างั้นแต่ หมูพวกกลางพวกสัตว์ทั้งหลายมากินตรงนั้น แต่ในนี้น้ำก็ท่วมขึ้นมาแล้ว มันจะเป็นจุดๆมันเป็นแห่งๆสำหรับเลี้ยงสัตว์สัตว์ป่า แต่นี้เราก็เลยว่า น่าจะ ทำเป็น โปร่งเทียมหรือว่าทำเป็น ที่ให้มันกินเป็นเกลือ หรือว่าจะไปเอาเกลือมาแล้วก็ ขุด หลุมลงสักหน่อยแล้วก็เทเกลือลงไป ให้เกลือมันซึมซับลงไปในแผ่นดินมันก็จะได้กิน ดิน เพื่อจะได้ เพิ่มแร่ธาตุของมัน แต่ถ้าเราก็ถามเหมือนกันนะไปถามทาง ทุ่งกำมัง เราก็ถามว่าทำยังไงเขาก็บอกว่าเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะเขาก็ขุด ดินขึ้นมาแล้วก็ เอาดินเทลงไปเอาปุเอาเกลือเทลงไปเป็นที่ๆเป็นจุดๆของมัน เพื่อจะให้พวกสัตว์ ได้ไปกิน โปร่งแล้วกินเกลืองั้นมันขาดขาดธาตุเกลือ อันนี้เราก็นี่แหละ คิดว่าคงจะทำอย่างนั้นได้หลายจุดภายในวัดของเราเพื่อจะให้พวกสัตว์พวกลิงพวกข้า ชะนีหมูป่าพวกเก้งพวกสัตว์ป่า ได้กิน พวกโป่ง พวกเกลือเหมือนกัน อันนี้ก็คือการอยู่ร่วมกันคือเมตตา ถ้าไม่ให้เป็นไงไม่ให้ก็ไม่มีอะไรไม่มีสัตว์มันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฟ้องเราได้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเราได้ แต่ว่ามโนธรรมติเตียน ในใจของเราว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่า ถ้าคนมีธรรมในใจ ก็ต้องคิดอย่างนั้น เราทำได้ถูกต้องหรือเปล่า เพราะนั้น สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกที่จะอยู่ด้วยกันได้ต้องมีการต้องมีเมตตา เมตตาเป็นพื้นฐาน จึงจะอยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นผาสุกได้ ถ้าคนที่อยู่ด้วยกันขาดเมตตาพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันไม่ได้ทั้งนั้นไม่ต้องพูดถึงวงศาคณาญาติไม่ต้องพูดถึง เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกไม่ต้องพูดถึงสรรพสัตว์ เห็นกันมีแต่จะฆ่าจะแฝง จะเอารัดเอาเปรียบกันมีแต่ อย่างไงที่ ข้าจะได้เปรียบคนอื่น แปลว่าข้าใหญ่ที่สุดจนมองไม่เห็นคนอื่น บังคนอื่นหมดเห็นแต่ตัวข้าคนเดียวเห็นแต่ตัวกูคนเดียว โลกทั้งโลกมองแต่ตัวเองทั้งนั้น เราคิดดูก็แล้วกันโลกนี้จะวุ่นวายสับสนเดือดร้อนขนาดไหน เพราะโลกไม่มีเมตตาไม่มีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกัน เพราะนั้นเรื่องเมตตาของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์มากถ้าเรานำมาคิดมาพิจารณาดูแล้ว ว่าน้ำใจ น้ำใจคือคนมีน้ำใจต่อกัน น้ำใจต่อสรรพสัตว์น้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ชาติมีน้ำใจต่อ ทุกระดับ แต่ฝรั่งเขาคำนี้กับว่าน้ำใจนี่ ไม่มีนะในภาษาอังกฤษ โดยมากที่พระฝรั่งพูดให้หลวงพ่อฟังนะหลวงพ่อก็ไม่เก่งภาษาหรอกแต่ว่าน้ำใจนี่ ภาษาอังกฤษไม่มีเขานะ กตัญญูนี่ก็ไม่รู้จะใช้ศัพท์ไหนมามามาใส่เหมือนกันนะกตัญญูกตเวทิตาเนี่ยในภาษาอังกฤษ จึงจะเหมาะสมแต่มันก็ใกล้เคียงแต่ไม่ไม่ตรงตัวเหมือนภาษาไทยที่ว่ากตัญญูนั่นคืออะไรมองเห็นได้ชัด หรือว่าน้ำใจเนี่ยก็เหมือนกัน นี่แหละ คือน้ำใจเนี่ยก็คือ มีความอบอ้อมอารี มีความเสดือเผื่อแผ่ มีเมตตา มีเมตตามีกรุณามีมุทิตา ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ ไม่ควรใช้อุเบกขาถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องอุเบกขาอุเบกขาเนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับตัวของเราพอจะช่วยเหลือสิ่งไหนก็ช่วยไปก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องอุเบกขาวางเฉยไม่ดีใจไม่ไม่เสียใจอีกต่างหากนะ คล้ายๆว่าไม่เยาะเย้ยหยันเขาไม่ดูถูกเขาเพราะมันสุดวิสัยแล้ว ไม่ดีใจและไม่เสียใจ แต่โดยมากไม่เป็นอย่างนั้น พอปล่อยวางแล้วก็เสียใจ พอเอาไม่ไหวแล้วก็เสียใจอันนี้ก็ไม่ดี ไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงคราววิบัติอันนี้ก็คือเมตตาในหลักของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าง นักศึกษาแพทย์ที่มาอบรมจากหลวงพ่อในคราวนี้ก็เหมือนกัน หลวงพ่ออยาก ขอร้องพวกเราทุกๆท่านเมื่อเป็นแพทย์เป็นหมอแล้วให้มีเมตตาให้มีน้ำใจ ต่อเพื่อนมนุษยชาติ เขาที่มาพึ่งพาอาศัยเราเขาทุกข์ บางทีเขาทุกข์ความทุกข์ของเขานั้นเขาแสดงออกทางกายทางวาจา ความเกลียด กล้าวกราดเกลียดโกรธพูดอะไรออกมาเพราะเขาทุกข์ ที่เราเป็นหมอเนี่ยจุดนี้แหละเป็นจุดที่ หมอมีน้ำใจมากน้อยแค่ไหนหมอมีเมตตาขนาดไหน ต่อเพื่อนมนุษยชาติ ให้ทั้งกำลังกายให้ทั้งกำลังใจแก่เขา อยากจะให้ พวกนักศึกษาแพทย์ที่มาอบรมธรรมะในครั้งนี้ให้มีน้ำใจ อย่างสุดซึ้งให้มอง โลกหรือมองมนุษยชาติ เต็มไปด้วยความเมตตาอย่างหลักของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ที่ท่าน เมตตาต่อสรรพสัตว์นั่นแหละ ในใจก็ตนเป็นสุขผู้อื่นเป็นสุขจนให้มีคำบริกรรมในจิตในใจ ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาเนี่ย อันนี้คือ น้ำใจหรือว่าเมตตา เพราะนั้นอยากจะให้ พวกเรา ที่จะเป็นผู้ใหญ่ต่อไปภายภาคหน้าที่จะเป็น แพทย์เป็นหมอต่อไปภายภาคหน้า จะต้องเป็นพี่เป็นที่พึ่งพี่น้องประชาชน คนไทยและชาวโลกทั่วไป อยากจะให้มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษยชาตินั่นนะ ต้องเราต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นก็อยากจะให้มีความสุขช่วยเหลือเขา เมื่อช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือเรา อย่างน้อยใจของเราก็มีความสุขเมื่อได้ช่วยเหลือเขาแล้ว ใจของเราก็เออเราได้ทำถูกต้องแล้วเป็นธรรมแล้วทำหน้าที่ของเราเหมาะสมแล้ว อันนี้คือ ผู้จะเป็น แพทย์เป็นหมอ ต่อไปภายภาคหน้า แต่ บางคนเมื่อเป็น แพทย์เป็นหมอขึ้นมาแล้วก็ใช้วิชาไปในทางที่ไม่ถูกต้องอันนั้นน่าตำหนิอย่างมาก เออเขาว่าหมอหน้าเลือดบ้างอะไรบ้างก็เคยได้ยินแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อไม่อยากจะพูดอย่างนั้นหรอก หมอทุกคนอาจจะมีความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างแต่ตามที่จริงอย่างไงก็ตามให้มีเมตตาเป็นพื้นฐานในจิตใจ ไว้ให้มากๆนะ เขาเรา ทั้งเขาเรา ถ้าเราเป็นอย่างนี้ ถ้าเรารักษาอย่างนี้เราจะให้เขารักษาไหม ถ้าเราป่วยอย่างนี้ถ้าหมอรักษาอย่างเราจะรักษาเนี่ย เราจะให้ เราจะพร้อมใจจะให้รักษาไหม เราต้องคิดอย่างนั้นไว้อยู่เสมอถ้าหากว่าเราเออ เราทำเนี่ยดีที่สุดแล้ว ถ้าเราเป็นหมอถ้าเราป่วยถ้าหมอรักษาเราอย่างที่เรารักษาคนอื่นเราพร้อมที่จะให้รักษา อันนั้นแปลว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่ถ้าหากว่าเรา ทำไม่ด้วยความไม่ตั้งใจทำด้วยความไม่ใส่ใจ ทำขอไปที ยังไงก็ได้ทำตามหน้าที่ท่านเองตายก็ตายไปเกิดมาตาย เราไม่ได้สนใจแต่บางคนที่ ได้รับความทุกข์ทรมานหรือญาติพี่น้องของเขา ที่มาฝากฝังชีวิตจิตใจกับ หมอนั้น เเขามีความทุกข์ขนาดไหน คล้ายๆว่าตาของเขาก็จ้องเขม็งดูหมออยู่ว่าหมอจะให้ความช่วยเหลือเรามากน้อยอย่างไงแค่ไหน อันนี้คือญาติพี่น้องตลอดถึงคนป่วยไม่ต้องพูดถึงละ ญาติพี่น้องที่มาเกี่ยวข้อง พ่อแม่ของเขาเขารักขนาดไหน แต่เรา ทำเมินเฉย ไม่มีน้ำใจเท่าที่ควร สิ่งเหล่านี้ หลวงพ่อว่าไม่ควรจะมีอยู่ในชาวพุทธของพวกเราชาวพุทธของพวกเราต้องดูน้ำใจเขาเรา ถ้าเราก็มีน้ำใจเขาก็มีน้ำใจ เราคือมีหน้าที่ หน้าที่ เราก็กินเงินเดือนของพี่น้องประชาชน กินเงินภาษีพี่น้องประชาชน จากนั้นเราก็หารายได้อีก ที่เขาที่เราได้รับการศึกษานี่ก็ เราได้รับการศึกษาจากใคร ครูบาอาจารย์ที่สอนเรา ครูบาอาจารย์ที่สอนเราคือได้กินภาษีพี่น้องประชาชน เครื่องไม้เครื่องมือที่เราอยู่อาศัยก็คือภาษีพี่น้องประชาชน ถ้าเราไล่เลียงลงไปตามลำดับตั้งแต่เราเรียนหนังสือ เออ ของเขาของเรา ที่เขาไม่ได้เรียนกับเราเนี่ยเขาช่วยเหลือเราเนี่ยมากมายมหาศาลถึงขนาดไหนเขาไม่มีโอกาสที่จะเรียนแต่เขาอยากจะเรียนเหมือนกันแต่เขาไม่มีโอกาส ในเมื่อเรามีโอกาสจุดนี้ เราก็ควรจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเต็มความสามารถ ของเราถ้าทุกคนมีน้ำใจอย่างนั้นหลวงพ่อว่าโลกใบนี้น่าอยู่อย่างมาก แต่ถ้าว่าทุกคนมีแต่เอารัดเอาเปรียบกันมีแต่แก่งแย่งกัน มีแต่ฉาบฉวยโอกาสมีแต่ ทำอะไรเพื่อการค้าไปทั้งหมด ขูด ขีดเลือด กันไปทั้งหมด มันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ ถ้าจะพูดไปแล้วก็อ้าว หมอต่างประเทศเขา เอาราคาแพงๆเมืองไทยเราเก็บถูกจะตายไปขนาดนี้ เมืองไทยเราก็น่าจะเก็บแพงเหมือนต่างประเทศเขา แต่ตามที่จริงเราลืมคิดไปว่า ในต่างประเทศการครองชีพของเขานั้นเป็นยังไงเงินของเขานั้นเป็นยังไง เงินของเขามีคุณค่าขนาดไหน แล้วสวัสดิการของประเทศของเขานั้นเป็นอย่างไร เราต้องเปรียบเทียบให้หมดทุกอย่างเราจึงจะเอาเปรียบเทียบ กับเก็บค่า เจ็บไข้ได้ป่วยเท่าเทียมกับต่างประเทศเขาถ้าเราคิดให้รอบคอบแล้ว ถ้าใช้ปัญญาถ้ารอบคอบแล้วเนี่ย อืมก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าหากว่ายังไม่รอบคอบนะเราจะไปเอาแต่ต่างประเทศมา เหยียบย่ำทำลายประเทศชาติของเราหลวงพ่อว่าขาดน้ำใจอย่างมาก หมอคนนั้นขาดน้ำใจอย่างมาก ไม่มีน้ำใจ ขาดเมตตาธรรมอย่างมากในหัวใจ เพราะนั้นพวกเรา นักศึกษาแพทย์ทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังหลวงพ่อนะหลวงพ่อจะให้ความคิด ไปเรื่อยๆนะ แต่ละวัน เป็นคติแต่ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามไม่ใช่ อะไรทั้งหมดคล้ายๆว่าเป็นแนวความคิด คนทั้งหลายพี่น้องประชาชนอย่างหลวงพ่ออยู่ในป่าอย่างนี้นะพระป่าพระดงนะ เกษียณจะเกษียณปีนี้แหละหลวงพ่อนะเป็นพระเฒ่าพอแรงแล้วมีความคิดอย่างไร เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนลูกหลานเกี่ยวกับการปกครองเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับ มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนมนุษยชาตินะ เป็นยังไง อันนี้ก็ขอฝากไว้กับ พระลูกพระหลานทุกๆองค์นั่นนะนะตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร